สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะวันนี้เราจะพามาดูช่างทำโรงช้างของพี่หนุ่มนะคะ อ่า ช่างก็กำลังใส่ท่อระบายน้ำไปที่เสาค่ะเพื่อความแข็งแรงและทนทานค่ะ
อันนี้เพิ่มอีกเท่าไหร่นี่ เพิ่มเงินอีกเท่าไหร่ ใส่เสาดิ
เพิ่มอีกสองหมื่นค่ะเป็นสี่หมื่นห้า
สองหมื่น อ๋อ ค่าแรง
จ้ะ
แล้วแล้วไอ้ภายนอกนะครับ เพิ่มเท่าไหร่
หมดเสร็จเลยรวมแล้วภายนอกด้วยกัดเสาด้วยเอาอีกสองหมื่นเป็นสี่หมื่นห้า
ไม่ไม่คือเราไปซื้อเสามาต่างหากเนี่ย หมดอีกเท่าไหร่
สิงเออเสือค่ะสั่งเสาให้จ้ะยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เสามาท่อท่อปูนนี่ไหม
ท่อปูนอันละร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ ปูนอีก เขาบวกค่าแรงแล้ว หมดอีกเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยหนุ่มตัวถึงจะรู้
เพราะว่าเพราะว่าปกปกติ ปกติโรงช้างแปดเสาที่พวกพวกพวกผมทำนะครับมัน
จะเอาสองหมื่นห้า
มันประมาณเอ่อค่าแรงสองหมื่นห้า
จ้า
ค่าสังกะสีบวกค่าเหล็กค่าอะไรเนี่ย มันมันน่าจะอยู่ที่บวกลบแสนห้า นะฮะโรงช้างโรงหนึ่งก็ไม่เกินประมาณแสนเจ็ดแสนแปด
จ้าจ้า เมื่อกี้เมื่อกี้ถามช่างเขาบอกว่าน่าจะอยู่ที่ห้าหมื่นค่าสันไทย
ห้าหมื่น
จ้าเพราะว่าเปลือกข้างๆด้วยเปลือกข้างๆด้วย
อันนี้มันกว้างนะ อ๋อเผื่อข้างๆด้วย
ใช่
อืม
ประมาณห้าหมื่น
ประมาณนั้นแหละครับห้าหมื่น
ค่าช่างก็สี่หมื่นห้า
เหล็ก สี่หมื่นห้าเหล็กที่เสือสั่งมานี่ ก็ประมาณ
สั่งประมาณสองรอบสามรอบ
สามรอบ
จ้ะ
ประมาณสามรอบ
จ้ะ
โรงช้างของโบบานะครับทำทำมานี่ก็คือบวก บวกเหล็ก บวกสังกะสี บวกค่าช่างแล้วประมาณแสนเจ็ด
ถ้า จะถ้าลงช้างเสร็จก็จะสรุปยอดให้ดูค่ะว่าหมดเท่าไหร่
อืม ก็ดีนะครับเดี๋ยวเผื่อเผื่อจะเป็นแนวแนวทางให้
ค่ะ
ให้ชาวช้างเนี่ยได้ได้ทำ
ค่ะ
นะถ้าถ้าคุณจะคิดทำโรงช้าง
ค่ะ
เอ่อถ้าคุณอันนี้ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ถ้าคุณสั่งเหล็ก แล้วได้ราคาแพงนะครับ
ค่ะ
บอกผมก็ได้เดี๋ยวผมสั่งให้นะครับ ผมสั่งให้ได้ในราคาช่างเลย
ค่ะ ค่ะ
สั่งเป็นกิโลเลยนะครับ ไม่ได้คิดค่านายหน้า ไม่ได้คิดค่าคอมมิชชั่นอะไรเลยครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับชาวช้างไปเลย
ค่ะ
นี่ถ้าถ้าทำเองนะ ถ้าทำเองนะครับ ถ้าตีเหมา
อืม
ตีทุกอย่างเนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า ช่างจะคิดบอกว่าไม่ต่ำกว่าประมาณสามแสน
ใช่เพราะว่าอย่างนี้ก็แน่นหนามาก
ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนจะค่าคอม ค่าคอม ค่านั่นค่านี่เขาใช่ไหมครับ
จ้ะ
คิดว่าน่าจะค่าคอมละแพง
จ้ะ
ค่าคอมมิชชั่นน่าจะแพง ทำเองหมดบวกลบแสนเจ็ดแสนแปดนะครับ ถ้าช่างเรียกก็ประมาณ อ่าสามแสนบวกลบ
จ้ะ
ครับ อ้าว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 
ถ้าแม่มาเปิดให้กินคนเดียวเนี่ยเอาสายยางออกไม่ได้นะ
เอาออกมาได้ปะ
ต้องเอาต้องเอาอาหารมาล่อโยนให้
อ๋อแต่ว่าถ้าตูมไม่ได้
ค่อยเอาออกได้ ถ้าตูมได้ตลอดเวลา
อืม
<laughs> ไม่มีปัญหา
มีปัญหา
จับตัวนี้เลยยากหน่อย
อืม ยากหน่อยพ่อเขามาอยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะ
อยู่กับแม่แทน นะครับ หนุ่มไม่ใช่ลูกพ่อแล้วครับ หนุ่มเป็นลูกแม่แล้วตอนนี้ แต่ก่อนอาเชษมานะครับเออไอ้ลูกพ่อนะครับเขาจะเรียกอย่างนี้ <laughs> น้ำแล้วก็อ้วนแล้ว ไปอยู่ในโฮมแล้วก็อ้วนแล้ว
จ้ะ เขาโมอยู่
ทีนี้ เอฟ ซี ก็สิมาหาหลายเลยครับนี่
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มมี เอฟ ซี มามาหาหนุ่มสุรินทร์บ้างแล้ว
มาหา ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่ผมผมยังไม่ไม่เปิดช่องให้แกนะครับผม
แต่ก่อนไม่ค่อยมี
ผมก็ไม่กล้าพามานะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วก็มันเป็นช้างแกใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่มันมันจะลำบากครับมันลำบากผมอันนี้แกมีช่องเป็นของแกแล้ว
<laughs> ค่ะ
อ่า เอฟ ซี คนท่านใดนะครับ
อยากมาเยี่ยม
อ่าอยากอยากมาก็โทรหาแกมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ
เบอร์อะไรครับผม
ศูนย์เก้าสามสามสองสี่แปดห้าสามห้าค่ะ
อ่าสมมติว่ามาหาบัวบานปุ๊บพอมาหาเสร็จ อ่า ควานสิงห์พาไปดูหนุ่มหนุ่มสุรินทร์ได้ไหม คือผมตอบตรงๆครับผมอ่ะพามาได้แต่ว่าให้เจ้าของเขาพามาจะดีกว่าอ่าใช่นะครับโทรหาแกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
มาหาผมปุ๊บอ่าพอถึงบ้านผมเสร็จแล้วก็โทรหาแกแกก็จะมารับอยู่บ้านเพราะวันนั้นเห็นมารับแขกคนหนึ่งอยู่อยู่ที่บ้านอยู่อยู่ที่บ้านบัวบาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแกก็จะพามา
ค่ะ
ดูหนุ่มสุรินทร์ต่อไปก็จะดูง่ายอยู่เพราะว่าอยู่กับอ่าที่ โรงช้าง
ติดกับบ้านเลย
อันนี้ อันนี้จะกั้นกั้นคอกไหม
กั้นคอกไหมคะควาน
คิดว่า
ไม่กั้น
ไม่ต้องกั้น ไม่ไม่ไม่ได้กั้นคอกนะครับ
ถ้ากั้นตังไม่พอแน่
อืม อาจจะอ้วนนะครับต่อไป เอฟ ซี ก็จะนำนั่นนำนี่นำ อ่า อีหยังเกาะ บักแตงโมนำ
<laughs> ค่ะแตงโมแตงกวามันแก้ว
เอ่อแตงโมแตงกวามันแก้วมาให้เออฝาก
เอามาฝากได้ค่ะ ค่ะ
เหมือนเหมือนบัวบานนี่แหละ
ค่ะ
มันก็จะอ้วนนะทีนี้ อืมหมุน อย่าอย่า
ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ได้เข้าอยู่แล้วถ้าได้เลิกอยู่
คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เอ่อออกหลังคา
ค่ะ
เพราะวันนี้นะผมคิดว่าเขาน่าจะผสมปูนแล้วก็เทลง
จ้ะใช่ใช่
ผสมปูนผสมหินแล้วก็เทเทลงเกือบหมด พรุ่งนี้เย็นๆก็จะได้ต่อเสา
ตอนแรกว่าจะสั่งสำเร็จให้
อืม
สั่งซีแพคให้ทีนี้ช่างบอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าประหยัด
โอ้ซีแพคก็คิวละเท่าไหร่คิวละห้าพันบ่ หรือคิวเท่าไหร่
พันกว่าบาทพันเท่าไหร่หรอก
แมนอยู่บ่
แพง
เอาคิวละพันกว่าบาทเองนะซีแพคนะ
คิวมะนาวห้าปุ่น ไม่คิวมะนาวห้าสิบแพ็คจ้ะ
พันเจ็ด เออแมนพันเจ็ด ผมก็ตีผมก็ตีไปห้าพันโอบ้าหรือเปล่า เพราะว่าผมผมเทเทพื้นลงบัวบานอะ หมดประมาณเกือบเจ็ดหมื่น
โอ้
หนาเลยครับ แบบ
จ้ะ
หนาแห้งเลยของบัวบานอ่ะเกือบเจ็ดหมื่น
อันนี้ช่างแนะนำบอกว่าให้เทเอาเพราะว่าประหยัดประหยัดเงิน
แมนแมนเขาจะประหยัดกว่า
จ้ะ จ้ะ
ของบัวบานนะครับ ใช้เหล็กเหล็กตะแกรงสามชั้น เทหนาคือกันกันทรุดเลย
จ้ะ
ปะนากระแตกเลย
อือฮึ
ปะนากระแตกก็เล่าเลยมันต้องใส่นั่นนะครับ ใส่ไอ้ที่ว่าเป็นคือจังถนนถนนอันคอนกรีตบานเท่าไหม
อืม
อันดำๆอ่ะ มันต้องตัด ตัดคอนกรีตแล้วก็ใส่ดำๆจังบ่แตก เดี๋ยวโรงช้าง ต่อไปถ้าเทคอนคอนกรีตก็ต้องต้องทำแบบนั้นแหละครับ เพราะว่าโรงช้างบัวบานเนี่ยเป็นโรงช้างทดลอง ทดลองทุกอย่าง ทดลองค่าเหล็กค่าสังกะสีค่าช่าง กับทดลองเทพื้น ทดลองมาทุกอย่างเลยของบัวบาน
นุ่มนุ่มเสือเขียวมาแล้วนุ่ม
เสือเขียวมาแล้ว
<laughs>
ก็ติกัน
ผมเห็นสัญลักษณ์ยังไว้ว่านนี่ เอารถไปให้แม่บ้านข้าวเดียวกลับมาว่าฉันออกสัญลักษณ์เลยมึงนี่
ออกสารลักษณ์เป็นยัง
นะ
เป็นยัง
มันบ่ค่อยถึงจะโลกับผม
<laughs> มันดึกของใส่เขาบ่
เออ
<laughs>
เวลาเอานั่งอยู่เดี๋ยวมันเป็นหยังแล้ว
โอ้ยนี่ดึกดึกดึกได้ขนาดนี้นี่
เวลา เวลาช่างทำงานก็มองมาแต่ทางนี้แหละ
เออ
ไม่ได้มอง
อันนี้คือสามารถจับแล้ว เหวี่ยงได้แบบถนัดเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ติดงาแล้ว แต่ก่อนเนี่ยจะติดงาไง แต่ก่อนจะกัดมือแล้วก็ทำใส่ อันนี้
โยนแม่นด้วยนะ
อันนี้ดึกเป็นบ่นี่
ไหน
นี่ดึกเป็นบ่นี่
เป็นโยนแม่น
โอ้ขว้างเป็นอีก
ปลาปูมันกูบอก
เคยปาปูมาครับ
เออนั่งปลาแม่น้นะมันกูบอก
โอ นี่แหละทำเป็นทุกอย่างเลย ช้างแสดง
มันจบสร้างสร้างมันจบ
เป็นช้างแสดงของสวนนงนงนุชครับทำเป็นทุกอย่าง
ปลาโป่งปลาแม่นเลย
ปาโป่ง ยกล้อ นเชษว่าตกมันขี่ไปเฉยๆยกล้อเลยนเชษว่า
ใช่
ทำเป็นทุกอย่าง บัวบานเนี่ยนะครับ ไม่ต้องฝึกอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เอาแค่นั้นก็พอแล้ว เอาแค่ท่าเต้นก็กินขาแล้วครับบัวบาน แต่ก่อนควานเสือนะฮะฝึกบัวบานยกล้อนะ ยกเป็นเฉยเลยนะครับ
ไล่ๆเบิ่งแล้วนี่เฉพาะค่าจุกจิกขาน้องนี่ ผมว่าสามหมื่นบ่อยู่อะ
ขายจุกจิกขาหนอกคืออย่าง
ไล่ๆคือแบบค่ารถเครนแม่นบ่
อ่า ชั่วโมงจะบ่ายครับรถเข็นเนี่ย
เรียกเดี๋ยวนี้บ่ฮู้เลยแต่งวดก่อนเอาไปแล้ว สองพัน
ลองฟัง
สองพัน
ลองฟัง
งวดก่อนเอาไปแล้ว สองพัน แต่งวดนี้ยังบ่ทันรู้
อ่า งวดนี้มาท่านหนุ่ม
แล้วก็ ซื้อปูนนี่ว่าบ่พอเด้
โอ้พ่อนะครับโอ้
ปูนกับหินนี่เอามาหลังอีกได้บางนึงบางนึงแค่ทออีกก็ตกไป
โอ้นี่
เจ็ดพัน แล้วนี่แต่ของจุกจิกที่ว่าเฮาบ่ได้
อืม
แล้วก็เอาเงินงาช้างอะไรออกมาเลยทำมาขอฟัง
เหมือนเหมือนเราต่อเติมบ้านไหม
แล้วก็เงินเงินเงินอันนี้เงินเงินที่ว่า ค่าหมู่ไอ้หน่วยกาแฟกับหมู่ซาวนี่คือคือคือเงินจุกจิกอ่ะ
อ๋อแม่น มันต้องมีเขาอยู่แล้วเนาะ
นั่นแหละครับ ที่ที่แน่ๆนะมื้อละสามร้อยบ่อยู่อะครับค่าน้ำแข็งค่าหยังอ่ะ
อืม
นี่เขาว่าค่าจุกจิก
ค่าจุกจิก
แต่แต่ค่าค่าเงินเป็นก้อนเนี่ยเห็นเห็นอยู่แล้วว่าจักหมื่นได้บ่ล่ะ อาซ้ำที่ว่า เงิน หกเจ็ดพันนี่แหละเฮาบ่ได้อันนี้แต่บิลมันมีหมดทุกอย่างเลย
ก็รอดูเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเสร็จแล้วจะสรุปยอดให้ดูค่ะว่าหมดเท่าไหร่
อ่า เสร็จแล้วแม่บ้านก็จะสรุปยอดให้ดูนะครับ
ค่ะ
เป็น ก็ดีอย่างหนึ่งนะ การจดการนั่นการนี่นะครับ อันนี้แกจดทุกอย่างนะครับ ผมนี่คร่าวๆ
ทุกอย่างเลย
มันก็ดีอย่างหนึ่งคือ อ่า เผื่อชาวช้าง เขาจะได้นำไปทำทำต่อนะครับ ในในราคานี่คือราคาต้นทุนนะครับ
โอ้สองงอรถเคนเลยเด้อบัด
นี่เป็นราคาต้นทุนไม่ใช่ราคาช่างเลยนะครับ
ตาไปครับตา
อ่า ไม่ใช่ราคาผ่านค่าคอมนะ เป็นราคาทุนแท้ๆเลยนะครับ
จ้ะ
เป็นราคาทุนแท้ๆ ควานช้างที่อยากทำโรงช้างสามารถ อ่า เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ ถ้าสั่งเหล็กไม่ได้เนี่ยบอกผมก็ได้แต่ผมสั่งให้นะครับ ขอแค่ท่านมีเงินจ่ายก็พอนะครับ สั่งในนามผมก็ได้ โอเคครับผมก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ช่อง
ค่ะ พลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ
อ่าบอกบอกเบอร์โทรครับผมเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม สามสองสี่
อ่า
แปดห้าสามห้า ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
มาหาหนุ่ม มาหาบัวบานนะฮะ มาอยากมาหาหนุ่มสุรินทร์โทรหาแกเลย
ค่ะ
นะครับ มาหาได้
ค่ะ
ครับ ก็จะมี อ่า เจ้ารูปหล่อนะครับ สุรินทร์ท่าตูม แล้วก็อีกตัวนึงอีกอย่างนะ
คำน้อย
คำน้อยให้อยู่เป็นเป็นโรงช้าง อ่า ช้างพลายนะครับ งานศพยังอีก <laughs>
โอ้กำลังเดี๋ยวนอน